สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานะเป็น topic ที่มีชื่อว่า ชาวทิพย์มองเราอย่างไรในช่วงนี้ ชาวทิพย์ชาวแสงนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ขอเช็คพลังงานของคุณ 8ถ้วยพลังงานที่ผ่านมาของคุณเพิ่ง ออกจากพันธนาการอะไรบางอย่าง จะเป็นในด้านของเชิงจิตวิญญาณก็คือคุณ เรียนรู้บางอย่างก็อยากจะเสิร์ชหาข้อมูลเกี่ยวกับความละเอียดลึกซึ้ง ภายในคุณบางอย่าง ปัจจุบันคือคุณได้รับรู้รับทราบแล้วคุณไขข้อข้องใจได้แล้วเพราะว่ามีพลังงานตื่นรู้ จากการที่คุณได้แสวงหาข้อมูลความละเอียดลึกซึ้งในเชิงจิตวิญญาณก็คือคุณอ๋อละคุณถึงบางอ้อละตอนนี้ ไอมีความรู้สึกว่า เหมือนคุณน้อมเข้าไปรับรู้ นะคะเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่ แค่ พูดเขียนเรียนอ่านท่องจำไม่ใช่แค่ท่องจำนกแก้วนกขุนทองแต่ว่า มีการน้อม มีการอาจจะฝึกปฏิบัติมาในระดับหนึ่งเข้าใจแบบถ่องแท้ ภาชนะรองรับของคุณคือพร้อมที่จะรองรับ ภาษาละเอียด ความละเอียดที่ไม่ได้มีในตำรับตำราในหนังสือหรือใครๆเขียนไว้ คุณจะเรียนรู้ได้เองเป็นปัจจัตตังเข้าใจได้ด้วยตัวเองเป็นประสบการณ์ของคุณเองนี่ได้เชิงจิตวิญญาณ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ที่โอเคมองจับต้องได้ นะคะก็คือคุณอาจจะออกจากสิ่งหนึ่งนะคะ อาจจะเพิ่งตื่นอ๋อเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะไป ดูของที่อยากจะ หาสิ่งนี้มานานแล้วนะคะก็สรุปว่าเจอในสิ่งที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตวิญญาณหรือด้านของภายนอกคือคุณพบเจอ ในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่ตามหามานานนะคะจะเป็นเชิงลึกเชิงตื้นเชิงวิเคราะห์ใดๆก็แล้วแต่ได้คำตอบมานะคะ ถูกใจใช่เลยนะคะ ควีนถ้วย คุณมีความรู้สึกว่าชาวทิพย์หรือชาวแสงเนี่ย เขา มีความเมตตาต่อคุณ คุณสัมผัสได้ว่าเขาไม่ได้ไปไหน แล้วก็การเรียนรู้การตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง มีการพึ่งพาอาศัยกัน เหมือนคุณก็ได้ทำกุศล มีจิตเป็นกุศลนะคะ ระลึกถึงพวกเขา ขอบคุณพวกเขา จะเป็นจักรวาลก็แล้วแต่ จะเป็นพลังงานใดๆก็แล้วแต่ที่คุณมองว่านี่คือชาวทิพย์ชาวแสงที่เขาอยู่รายล้อมคุณ เหมือนคุณเกรงกลัวต่อบาป จะทำอะไรก็รู้สึกยำเกรงนะ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่จะเป็น ประเภทที่แบบกลัวอะไรง่ายๆ แต่คุณกลัวกรรมนะ กลัวกรรม จะทำอะไรแล้วนึกถึงผลกรรมไว้เลยว่าทำสิ่งนี้แล้วฉันต้องรับพรุ่งนี้หรือเปล่า หรือฉันต้องรับอีก5ปีในภายภาคหน้ามันคุ้มหรือเปล่า ได้คุ้มเสียหรือเปล่า คุณมีความเฉียบคม หากใครก็ตามที่มีพลังงานสับสนแบบอ่อนไหวอ่อนแอลุกขึ้นปลุกตัวเองลุกขึ้นจากเตียงจากที่นั่งห้องหับไม่ได้ตอนนี้คือ คุณแกร่งมากนะ พลังงานของคุณเฉียบคมมาก ความคิดของคุณสติปัญญาของคุณเฉียบคมเฉียบแหลมนะคะ เป็นอิสระนะ ไม่มีพันธนาการใครก็ฉุดรั้งความคิดคุณไว้ไม่ได้ แม้แต่กิเลสที่แบบอยู่ต่อเฮ้อความขี้เกียจนะ ฉันจะเหยียบเธอให้จมดินเลยมาสิจะให้ฉันเป็นดินพอกหางหมูเหรอ ไม่เอา ไม่ยอมนะคะ ควีนดาวนะคะ อุปสรรคปัญหานะคะ ระหว่างคุณกับชาวทิพย์ชาวแสงมีไหม คุณได้หวาดกลัวเกรงกลัวอะไรเขาไหมนะคะ อุปสรรคและปัญหา ส่วนใหญ่แล้วคุณแบบมันจะเป็นพลังงานที่ถ้ามีงานเยอะมีกิจกรรมนะคะมีภารกิจที่ล้นมือ เหมือนจะโฟกัสในด้านการได้ด้านทางโลกมากเกินไป ก็อาจจะรับคลื่นกันไม่ได้นะรับ สิ่งสั่นสะเทือนกันไม่ได้รับ ถ้างานเยอะงานหนักมันก็จะโฟกัสในด้านของทางโลกถูกไหมคะ เขาอาจจะส่งมาเหมือนโทรไม่ติดอะ <laughs> โทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดนะคุณยุ่งนะนั่นคืออุปสรรคแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ คุณได้วางภาระหรือภาระมันเสร็จสิ้นมันจบแล้วอะก็จะโทรติดก็จะเหมือนกับชาวโลกเหมือนกันนะคะก็งานยุ่งอยู่ปิดโทรศัพท์อะไรเงี้ย <laughs> คล้ายๆเลยนะ และคืออะไร แล้วถ้าเกิดว่าคุณก็ต้องมา reset ตัวเองอีกนะเหมือน restart ใหม่ บางคนนะคะไม่ได้แบบแบ่งเวลาให้แต่กับงานนะคะกับครอบครัวแต่ไม่ได้แบ่งเวลาให้กับ ข้างในนะ ภายในก็ต้องกลับมา reset restart ไปอีกอาจจะเหนื่อยเป็น2เท่านะคะเอ๊ะภาวะตอนนั้นเป็นภาวะแบบไหนนะ <laughs> ต้องกลับมาเช็คอีกครั้งนะคะแต่ถ้าบางคนที่เขาแบบทำสม่ำเสมอแบ่งเวลา10นาที20นาทีนะ ก็อันนี้ไม่มีปัญหานะคะในการ reset อันนี้เป็นพลังงานที่สำหรับ ผู้ที่แบบลืมไปเลยว่าภาวะแบบนั้นเป็นยังไงมัวจะไปทำงานอยู่ยุ่งอยู่นะคะ แต่ไม่ใช่พลังงานลบนะแต่คุณเหมือนแบบยังไงก็ไม่ยอมแพ้ต่อให้ต้องแบบ พักนะต้องเคลียร์ภาระหน้าที่ขนาดไหนคุณก็จะแบบระลึกนึกถึงนะครับ สภาวะตรงนั้นอยู่อาจจะเป็นความ ที่แบบเคลียร์ความ toxic ออกไปได้เอ๊ะมันเป็นยังไงนะช่วงนั้น ลองพาตัวเองไปอยู่ภายใต้ธรรมชาติดู connect กับธรรมชาติก่อนนะฮะ <coughs> ร่มไม้สวนสาธารณะทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ถ้าไม่มีก็คุณอาจจะ มี ห้องบางห้องเล็กๆของคุณอาจจะซื้อแบบ ต้นไม้กระถางเล็กๆนะต้นตะบองเพชรก็ได้นะเหมือนที่ยึดเหนี่ยวไปก่อนนะว่าตรงนี้แหละ หรืออาจจะเป็นเสียงเบาๆในโทรศัพท์นะเสียงน้ำตกสายธารนั่งจินตนาการนึกภาพถ้าเกิดว่าสิ่งใดที่เข้ามาในความคิดคุณเป็นภาพคุณก็ นึกจินตนาการใช้ภาพร่มเย็นตัด แต่ถ้าเกิดว่ามันมาในลักษณะแบบ เป็นเสียงที่ก่อกวนคุณเวลาที่คุณ มีความ เหมือนแบบเหมือนจะนิ่งก็ไม่นิ่งเหมือนจะสงบก็ไม่สงบก็ให้เอา คำบริกรรมขึ้นมาใช้ เพราะว่าคุณดูแล้วคุณไม่ได้ยอมแพ้ ง่ายๆนะคะ คุณมีความระลึกนึกถึงสภาวะเนี่ยสภาวะทรงพลังนะแล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะจะเป็นสภาวะ เบาชั่วขณะหนึ่งสภาวะตั้งมั่นก็แล้วแต่ ทีนี้เรามาดู ว่าสายตาของชาวทิพย์หรือชาวแสงนะมองคุณอย่างไรในช่วงนี้ เหมือนช่วงนี้ พลังงานส่วนใหญ่ 80% คุณกลับมาที่สภาวะที่คุณระลึกได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการคอนเน็กกันเชื่อมกันก็ง่ายเลยแหละนะคะ คุณก็รับรู้ได้เร็ว ข้างในคุณอะ เนี่ยอัศวินไม้ สัญชาตญาณ ดีมาก ดีกว่าเมื่อก่อน แล้วก็ถ้าในด้าน physical ก็คือคุณเป็นคนที่ จัดการ organize อะไรให้เป็นระบบระเบียบเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่ไม่ผลัดวันประกันพรุ่งนะ แปดเหรียญ ขยัน ไม่ว่าจะเป็นในการหลักหรืองานเสริมก็ตามแล้วก็ดูเหมือนใส่ใจกับภายในคุณมากขึ้น ข้างในเรียกร้องเหมือนชาวแสงมองว่าข้างในเรียกร้องให้คุณ หาเวลาว่างให้กับการเดินทางภายในซิอย่างเงี้ยเหมือนคนติดอกติดใจนะคะในการทำแต่ไม่ได้ทำแบบหักโหมนะ เหมือนดื่มน้ำอะเอ้ยได้เวลาทานข้าวอย่างเงี้ยก็ไปทานข้าว ก็คือการ ที่จะ บริกรรมหรือสภาวะนึกถึงสภาวะใดสภาวะหนึ่ง เขามองว่าก่อนแต่ว่าคุณจะเป็นทรงที่แบบ ต้องเคลียร์ปัญหาเคลียร์ภารกิจให้ได้ในระดับหนึ่งก่อนถึงจะทำได้อย่างเงี้ยมันคือแบ่งรับแบ่งสู้ระหว่างการเดินทางภายในและการใช้ชีวิตภายนอก บางทีนอนไม่หลับนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า กลัวงานออกมาไม่ดีหรือว่าร้อนนะคะปรับอุณหภูมิต้องปรับอุณหภูมิในห้องนอนด้วยนะคะอย่าลืม เดี๋ยวจะมีความเครียดเปล่าๆว่าอันนี้ก็ทำไม่ทันอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะอันนี้ก็ คน รอนะคะ รออยู่เหมือนงานที่จะต้องส่งนะรอคอยงานของคุณอยู่ ต้องจัดการเวลาให้ดี แต่เขาเห็นพลังงานของคุณที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจคนที่มีความสามารถแต่มันอาจจะเป็นในลักษณะแบบ8เหรียญกับ9ดาบเนี่ย จะทำให้เป๊ะบางพลังงานนะอยากจะทำให้เป๊ะให้ได้ดังใจหมายนะคะ10เหรียญไม่น่าห่วงในด้านของ การเงินไม่น่าเป็นห่วงแล้วบางคนเนี่ยเพิ่งได้รับการปรับเงินเดือนขึ้น 10-20% ก็ว่ากันไป พลังงานที่อาจจะแบบเคยเครียดมาทุ่มเทนะทุ่มเทให้เพื่อสิ่งนี้หรือเปล่าแล้วคุณก็ได้รับ การปรับเงินเดือนหรือว่า มีใครที่แบบว่าเข้ามาแบบอุดหนุนคุณเยอะกว่าเดิมมีลูกค้ามากขึ้นเยอะขึ้นนะคะดูเป็นผู้ที่ทรงเกียรติทรงพลังมากขึ้นเลยช่วงนี้ คุณดูเป็นคนที่โภคทรัพย์นะโภคทรัพย์ไม่ขาดสายเลยอ่ะ ฐานะแบบดีขึ้นมากนะเขามองเห็นตรงนั้นในด้าน physical นะ มีแต่คนเข้าหาอุดหนุนจุนเจือนะคะและในด้านพลังข้างในนะก็ดูเหมือนเสริมกัน แต่ว่า มันมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าในด้านของทางโลกนะ มัน drop ลงอย่างเงี้ย ทางธรรมมันก็ไปต่อได้ยาก ทางข้างในของคุณนะก็จะไปต่อได้ยากเหมือนคุณเริ่มที่จะหันมาดูแลข้างในแล้วให้ข้างในมันเฉียบมันคมมันตั้งมั่น ได้จริงๆแล้วก็ทางโลกเดี๋ยว ถ้ามีสติสมาธิปัญญาทางโลกเดี๋ยวมาเองอะไรอย่างเงี้ยเขามองเห็นแบบนั้น เป็นคนเข้มแข็งภายในมากๆเลยตอนเนี้ย ดูเฉียบจังเลยนะ3ดาบ1ดาบ3ดาบนะคะ ดูแบบ พลังของคุณดูเข้มอ่ะดูเข้มข้นถ้าเกิดว่าสิ่งชั่วร้ายนะคะอยู่รอบๆบ้านเนี่ยคือกลัวพลังงานแบบนี้คุณไม่ใช่คนดุอะแต่ว่ามันเกาะไม่ได้ มันเป็นความจริงคือเข้าถึงความจริง อะไรก็แล้วแต่เข้าถึงความจริงแล้ว นะไม่ว่าพลังงานลบพลังงานอิจฉาริษยารอบตัวของคุณเนี่ยเขาส่งพลังงานมาแต่มันเกาะพลังของคุณไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีถ้าเกิดว่าเข้าถึงความจริงก็แสดงว่าเมตตาได้เข้าใจเขาเข้าใจ ผู้คนรอบข้างทำไมเขาใจร้อนทำไมเขาหัวร้อนทำไมเขามีแต่เรื่องราวอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าคุณพอเข้าถึงสัจธรรมแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่เข้าใจแต่แค่ balance ชีวิตตัวเองแค่นั้น แต่พลังงานที่อยู่รายล้อมคุณไม่ว่าจะเป็นสัมภเวสีหรืออะไรอยากเข้าใกล้เนี่ยไม่มีที่เกาะอ่ะคุณก็เกาะไม่ได้นะ สิงร่างก็สิงไม่ได้หรอกเพราะว่าคนละคลื่นกันนะพลังงานอยู่คนละคลื่นแล้ว ฝุ่นเกาะไม่ได้นะไม่ใช่น้ำมันนะจ๊ะเป็นพลังงานที่สะอาดบริสุทธิ์นะคะฝุ่นไม่เกาะน้ำเปล่านะจ๊ะ เป็นพลังงาน The High Priestess เลยนะคะ สัญชาตญาณอะไรก็บอกแล้วว่าตอนนี้เหมือนเซนส์แรงมากขึ้นนะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้ที่เข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม เข้าใจชาวทิพย์ชาวแสงด้วยสวดมนต์ภาวนาอยู่เนืองๆเนี่ยเห็นไหมเหมือนตอนนี้คุณเอาด้านธรรมมานำชีวิตแล้วเดี๋ยวโภคทรัพย์ตามอริยทรัพย์เองนะ จะมาในลักษณะแล้วมันก็จริงนะคะแล้วชาวแสงชาวทิพย์เขาก็มองว่ามันจริง เดี๋ยวพวกเขาจะชี้แนะชี้นำนะให้คุณได้แบบบางคนนะคะมีร้านอาหารร้านค้าหรือว่าร้านอะไรต้องดูแลต้องออกไปดูอาจจะเป็นเสือนอนกินก็ได้เป็นธุรกิจที่แบบที่พักที่ให้เช่าอ่ะไม่เห็นมีลูกค้าแต่พอคุณมีพลังงานอริยทรัพย์ในตัวแล้วก็จะมีชาวทิพย์ชาวแสงช่วยดลจิตดลใจผู้คนเอ้ยมาพักตรงนี้สิร่มเย็นนะปลอดภัยนะเจ้าของที่พักก็ดูแบบแฟร์นะไม่ได้เป็นคนที่จุกจิกจู้จี้หรือว่าเป็นคนที่ เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบอย่างเงี้ยมีมานะคะขอให้เชื่อเถอะว่าพวกเขาอะสามารถดลบันดาลให้คุณได้นะคะ โอ้ The Chariot มานะคะ กล้าแกร่งมากเลย The Magician ตายเลยนะคุณเก่งทางด้าน ธรรมนะคะทางด้านทางโลกทางธรรมนะแบ่งรับแบ่งสู้เป็น แล้ว The High Priestess นะมี The Magician แล้วก็มี Chariot ด้วยพลังจิตของคุณนะ จิตตานุภาพเข้มแข็งแข็งแกร่ง ไม่ให้ใครมาเกาะง่ายๆไม่ให้พลังงานแย่ๆใดมาเกาะคุณง่ายๆเหมือน พัฒนาจิตใจตัวเองอยู่เนืองๆภาวนาอยู่เนืองๆไปต่อนะเนี่ยพลังงาน The Chariot เนี่ยพัฒนาต่อนะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะพลังงาน The High Priestess แล้วก็ดูเหมือนจะ บางคนเนี่ยมีพลังงานของนักพยากรณ์ด้วยนะ ลักษณะจะแม่นด้วยสิ <laughs> นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่มันอาจจะเป็นของเก่าคุณนะคะมาค้นพบแล้วก็ใช้มันไปในทิศทางที่ถูกที่ใช่นะคะอย่าให้ ลาภยศสรรเสริญหรือว่าเงินตามมาบังความสามารถคุณไม่ให้คุณพัฒนาอย่าไปหลงในชื่อเสียงเงินทองมากเกินไปนะคะทำในลักษณะที่แบบ พอกินพอใช้พอให้พอทำกุศลนะคะพอพยุงตัวเองไปได้นะคะ ไม่ได้ไปหวังอะไรมากมายถ้าอะไรจะใช่เดี๋ยวเขาเข้ามาหาเองแล้วเราก็ได้เกื้อหนุนกันนะคะสิ่งที่มันจะใช่เดี๋ยวเข้ามาให้เราได้เกื้อหนุนกันเองนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่เขามองนะคะชาวทิพย์มอง ไม่ต้องไปตั้งความคาดหวังอะไรแบบในลักษณะลาภยศสรรเสริญเงินทองเดี๋ยวมาเองแต่ว่าให้ใช้ความเป็นอริยะนำทางนะคะแล้วไม่โกรธแค้นกับผู้ที่แบบแม้เขาจะเกลียดเราเราก็แบบ ทำให้เหมือนเป็นน้ำใสอะถ้าเราไปเกลียดตอบเนี่ยแสดงว่าพลังงานเราก็พอๆกับเขานะคะเขาก็มาเกาะเราได้นะเรางั้นเราต้องหนีพลังงานแบบนั้นให้สะอาดบริสุทธิ์ไม่มีที่เกาะอยากเกลียดก็เกลียดไปแสดงว่าเราพ้นตรงนั้นแล้วนะคะเขาก็เกาะไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย <coughs> ขออภัยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ